ไอ้เหี้ยมีคนตาย เอาไอ้เหี้ยผีนั่นมันอยู่หลังประตู
ไหน
ไอ้สัส ไอ้สัส กูก็ไม่เห็นเหมือนกันกูเปิดไฟฉายแล้วกูหันหลังไป เอา
ปิดเลยเหี้ย
ประตูปิด
กูเนี่ยปิด
ไม่เมื่อกี้ไอ้หน้าลิงแม่งอยู่หลังประตูเนี่ยมึงเปิดประตูแล้วมันยืนอยู่หลังประตูนั่นแหละ
หรอ
เออไม่หันมาจุ๊บกู
กู save ก่อน
เหี้ยอีดอกไม้สีแดงกูตกใจนึกว่าตาผีอีสัตว์
ตรงนี้ให้ทำอะไรอ่ะ ในเนี้ย
ลองหาเผื่อมีรหัสนะ
โอเค
ลองลองหาก่อนเผื่อมีรหัส หาดีๆเพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะไม่กลับมาแล้ว เดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวต้อง แสดงว่ารหัสตัวแรกคือเลขห้าหรอ
แล้วมึงมาดูเครื่องนี้หน่อยฟ้า
มึงดูเลขนี้ ใช่
มึงมาดูเครื่องนี้หน่อย
โอ้ยเหี้ยผีผีอยู่ข้างอือผีอีสัตว์อีสัตว์ อีเหี้ยอีเหี้ยผีแม่งโผล่มาจากหลังประตูมาจุ๊บกูอีกแหละ
<laughs>
จุ๊บแต่กับกู อืมเราเริ่มที่ชั้นหนึ่ง
เปิดได้เปิดได้
เอา กูโดนจุ๊บ แม่งจุ๊บแต่กับกู
เอา
เลยนอนแต่ จุ๊บแต่กับกู อีสัตว์เอาใครปิดประตูใส่กูอีก
กูไม่ได้ปิด กูอยู่ชั้นสองไอ้ฟ้ามาเร็ว <laughs> โอเค